สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนาย ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีน ในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2566 ท่านใดที่ต้องการจะดูดวง 12 ราศีประจำเดือน พฤศจิกายน 2566 กรุณาเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่องหลักแล้วไปที่เพลย์ลิสต์ คลิปนี้ เป็นของท่านที่เกิดในลัคนามีนกับท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม จนถึงวันที่ 15 เมษายนของ ทุกปี เราก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ทำนายดวงชะตาของท่าน นะคะ ที่ใด ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์ เมื่อมีความรักเกิดขึ้นมาในจิตใจ คุณก็มีความรู้สึก โกรธโมโห ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะเข้าตำรา เจอไม้งามตอนขวานบิ่น ท่าน ไปสำหรับท่านที่เป็นผู้ชาย สำหรับท่านที่เป็นผู้ชาย คุณจะไป ชอบคนที่สวยมากคนหนึ่ง เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความเพ้อฝัน และต้องการที่จะสมหวังในความรัก คุณ ท่านที่เป็นบุรุษเพศ ท่านที่เป็นผู้ชายอ่ะ สำหรับท่านที่เป็นผู้ชายอ่ะ ท่านจะเกิดความรู้สึกโมโหโทโส ท่านมีความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมาเจอไม้งามตอนขวานบิ่นด้วย ท่านจะเจอคนที่มีเสน่ห์ถูกตาต้องใจ มีความรู้สึก คุณจะมีความรู้สึกว่าถูกใจคนคนนี้มาก ชอบมาก แล้วมันไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ชอบคุณ สำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณจะอาละวาดบ้านพังเลยเหมือนกับว่าคุณจะไปถูกตาต้องใจใครบางคน ซึ่งเป็นสตรีที่มีผัวอยู่แล้ว เป็นช่วงที่คุณน่ะจะไปชอบคนที่มีคู่ครองแล้ว โดยไม่สนใจว่าอะไรผิดอะไรถูก คือคุณน่ะลุ่มหลงและชอบเขามากๆ เป็นจังหวะที่ราหูเข้า ทำให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ด้วยอิทธิพลของดาวราหูทำให้คุณเนี่ย ลุ่มหลงมากๆในกามคุณ ลุ่มหลงเพศตรงข้าม มีความรักใคร่ มีความรักเหลือเฟือ มีความลุ่มหลงมัวเมา ช่วงนั้นน่ะ คุณจะชอบใครบางคนแบบ เหมือนกับว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ และก็เป็นคนที่หาคู่ครองได้ง่าย แต่ในจังหวะนั้นเนี่ย คุณจะลุ่มหลงมัวเมา คือคุณจะรู้สึก ชอบ อาจจะเกิดปัญหาการชิงรักหักสวาท หรือมีการทะเลาะยื้อแย่งคนรักของคนอื่น คุณอาจจะไปชอบผู้หญิงที่เขามีผัวแล้วอะ แล้วคุณก็ลุ่มหลงทางนั้นมาก และมีความคิดนอกลู่นอกทาง กำลังมีความคิดต้องการที่จะนอกใจภรรยาของตัวเอง ท่านควรจะลดความเจ้าชู้ลง ไม่งั้นชีวิตก็จะวุ่นวาย สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย คุณจะเป็นลักษณะเจอไม้งามตอนขวานบิ่น สำหรับสาวโสดหนุ่มโสดนะเนี่ย ท่านจะได้ออกเดทอย่างสุขสมกับคนรักนี่เป็นห้างสมัย ศตวรรษที่ 18 ห้างในสมัยฝรั่งเศส ยุคเรเนตองอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าไพ่ใบนี้คือแปลว่าจะได้เจอเนื้อคู่นะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอ เนื้อคู่ คนคนนั้นน่ะ เป็นคนที่ฐานะค่อนข้างมั่นคงด้วยนะ สาวโสดหนุ่มโสด ท่านมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ อาจจะมีการเจรจาตกลงการแต่งงานกัน โดยจัดเป็นพิธีเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตอะไร เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีหนี้สินแต่ก็สามารถที่จะทำงานหาเงินใช้หนี้ได้ ท่านชอบศึกษาหาความรู้ คุณมีความรอบรู้สำหรับสาวโสดหนุ่มโสด สาวโสดหนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย ท่านจะหาคู่ได้ง่าย และเนื้อคู่ของท่านนี้อาจจะไม่ใช่คนรวย แต่เนื้อคู่ของท่านคนนี้ สาวโสดหนุ่มโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดเรียนเก่งวิชาการความรู้ดี เป็นคนที่นิสัยดีงามเหมาะสมที่คุณจะมอบความรักให้เขา ท่านจะมีความสุข คนรอบข้างมองว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่เหมาะสมกันดี มีนิสัยใจคอ มีอุปนิสัยที่ไปกันได้ นับถือศาสนาเดียวกัน เคมีตรงกัน ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ขายไก่ขายวัว ทำฟาร์มวัว ทำฟาร์มไก่เนี่ย ท่านจะมีการขยายกิจการและท่านสามารถหาเงิน ช่วงนี้ท่านจะหาเงินได้เยอะเลย มีหนี้สินเพิ่มขึ้น แต่หาเงินได้มากกว่าเดิม ท่านจะมีทรัพย์สมบัติและมีที่ดินมาก หาเงินได้มากขึ้น มีหนี้สินมากขึ้น ในด้านความรักจะได้เจอคนมีเสน่ห์น่ารัก มีการตกลงปรงใจทำงานร่วมกัน สร้างครอบครัวร่วมกัน มีหนี้สินแต่ก็มีฐานะค่อนข้างดี คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านความรัก คนที่คุณรักก็เป็นคนจิตใจดี คุณอาจจะได้รับข่าวลือมาเป็นข่าวลือที่ไม่จริง คุณจะได้รับข่าวลือบางอย่างเข้ามาเป็นข่าวลือที่ไม่จริง สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะ สำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดสอบผ่านทุกวิชา ทำงานเก่งค้าขายเก่ง ท่านที่ยังเรียนอยู่เนี่ย ท่านก็สามารถทำงานเก็บเงินได้ ท่านที่ยังเรียนอยู่เนี่ยคะแนนสอบออกมาดี ในเดือนธันวาคมคุณจะได้เดินทางไปเที่ยวโบราณสถาน มีดวงเดินทางไปเที่ยววัดโบราณ โบราณสถานเก่าๆ ท่านมีเกณฑ์จะได้ไปร่วมงานศพของคนรู้จัก ท่านมีเกณฑ์จะได้เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา เช่นพิธีนอนลงศพ พิธีสะเดาะเคราะห์ จะได้รับข่าวลือข่าวไม่ดีทำให้เครียดวิตกกังวล ในด้านความรักคุณรู้สึกขัดแย้ง คุณจะมีความสุขในด้าน การทำงานหรือมีความสุข บางท่านก็มีดวงจะได้เรียนต่อในระดับด็อกเตอร์ มีโอกาสเรียนต่อปริญญาโท การเรียนถือว่าประสบความสำเร็จ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ช่วงนี้ให้ระวังตัวหน่อย เพราะว่ามันจะมีคนที่มีลูกมีเมีย คนที่มีลูกมีเมียจะมาตกหลุมรักท่าน สาวโสดหนุ่มโสดบางท่านนะในช่วงเดือนธันวาเนี่ยมีเกณฑ์ไปบวชผู้ชายบางท่านเนี่ยจะสนใจที่อยากจะบวช บางท่านก็ไปเรียนโหราศาสตร์ไปเรียนดูดวง คุณมีดวงจะได้เข้าร่วมพิธีกรรมคุณจะมีความสนใจทางด้านศาสนาโหราศาสตร์หมอดูการทรงเจ้าเข้าผีคุณมีดวงจะได้ดูดวงนะ อาจจะได้เจอหมอดูเก่งๆหรือไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาคุณจะได้เดินทางไปต่างจังหวัดจะเป็นการเดินทางเพื่อบนบานศาลกล่าวกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ ช่วงนี้คุณจะฝันแม่นมีโชคลาภท่านมีดวงจะได้เงินจากคนต่างชาติการเงินค่อนข้างดีหาเงินได้มากแต่ก็ใช้จ่ายทีเยอะจนแทบไม่เหลือหาเงินได้เยอะแต่ก็มีเรื่องจ่ายเยอะคุณจะสนใจเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับวิทยาศาสตร์ สนใจเกี่ยวกับไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์จิตวิทยาการสะกดจิต คุณมีดวงที่จะไปเข้าร่วมพิธีกรรมการปลุกเสกเครื่องรางของขลังเป็นช่วงที่คุณน่ะเข้าวัดบ่อยสำหรับผู้หญิงบางคนก็อาจจะเข้าวัดไปฝึกกรรมฐานสำหรับผู้ชายเนี่ยมีเกณฑ์ออกบวชท่านจะสนใจทางด้านการเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ในด้านสุขภาพนะช่วงเดือนธันวาคมคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแต่ทางด้านการเงินดูแล้วเนี่ยดูอู้ฟู่นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยได้เงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือจะช่วยให้คุณได้เงินได้ทอง ในเดือนธันวาคมเนี่ย คุณก็จะหาเงินได้เยอะเลยนะเรื่องเงินเนี่ยก็คือ มันก็อาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็คุณจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่คอยอุปการะถ้าตกงานอยู่จะหางานทำได้ท่านเป็นคนที่มีรสนิยมสูงจะมีคนให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาถ้าคุณตกงานว่างงานก็จะได้งานทำการสอบสำเร็จมีโชคลาภมีเกณฑ์ถูกหวยได้ลาภก้อนโต ในบางท่านเนี่ยอาจจะได้รางวัลได้ถ้วยรางวัล ท่านที่เป็นข้าราชการอาจจะได้รับเครื่องราชอิสริยยศสายสะพายตำแหน่งใหญ่ มีดวงจะถูกลอตเตอรี่ได้เงินก้อนโต ท่านจะได้เจอพระเกจิชื่อดังหรือได้ทำงานร่วมกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นได้ทำงานร่วมกับผู้พิพากษาอัยการสสนักการเมืองทรัพย์สินเนี่ยหาได้ง่ายมีดวงถูกหวยได้รางวัลใหญ่เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาหากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหากป่วยเนี่ยจะได้เจอหมอเก่งมากๆมารักษา หากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายจะได้เจอหมอเก่งรักษาจนร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีช่วงนี้ท่านควรเก็บอารมณ์ให้มากอย่าโมโหโทโส สำหรับบางท่านเนี่ยจะลุ่มหลงคนที่มีเจ้าของแล้ว แต่ในหลายคนเนี่ยก็จะมีโชคมีลาภมีผู้ใหญ่เมตตา มีเสน่ห์ มีคนนับหน้าถือตาเยอะ ในเดือนธันวาเนี่ยท่านจะได้เจอผู้ใหญ่ใจบุญ จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ท่านมีเกณฑ์จะได้ไปงานแต่งงานงานเลี้ยง มีสิทธิ์ถูกหวย ภายนอกเนี่ยคนก็จะดูว่าท่านเนี่ยเป็นคนรวย ปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยก็สามารถทำงานหาเงินได้เยอะ ท่านสามารถทำงานหาเงินได้มากพอที่จะเอาเงินไปใช้หนี้ ในด้านความรักเนี่ยถ้าทะเลาะกันก็จะได้ปรับความเข้าใจได้คืนดีกัน แล้วก็สามารถแต่งงานอยู่กินกัน และสร้างครอบครัวที่ดีได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ